รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไงนะคะ มาดูรักครั้งใหม่ก็คือครั้งใหม่นะ <laughs> ไม่ได้ถามถึงคนเก่านะคะ ความรักครั้งใหม่ ไม่มี timing นะคะ เจอเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะคะ ถ้าอยากดูละเอียดเจาะจงให้ไปดูชมได้ที่ช่องใหญ่นะคะก็คือเรามาเช็คกันว่าคนใหม่อ่ะที่มันความรักครั้งใหม่เขาเป็นแบบไหนลักษณะแบบใดที่กำลังจะเข้ามา ดูสิคะเขาเป็นคนเนี้ย เป็นผู้ชายถือไม้ <laughs> เป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะ มีความสามารถมั่นใจ เป็นความเป็นผู้นำเป็นคนที่มีความแบบสายเปย์นะสายคลั่งรักอยู่นะแต่เป็นนักพัฒนานะคะ เป็นคนที่มีความสามารถ อาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี ไม่ว่าจะหญิงหรือชายก็ตามนะคะ เนี่ย ว้าว รักครั้งใหม่ของคุณมาแบบเต็มเต็มที่เลยนะคะหนึ่งถ้วย มีคนดี ไพ่ใบนี้สามารถบอกได้ว่าคนดีเข้ามามอบรัก หรือว่าการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณนะคะ การเติมเต็มทางด้านจิตวิญญาณ หรือว่าความรักด้วยนะคะ สุดๆ เห็นไหมมาพร้อมกับโปรไฟล์ดี ใจดีอบอุ่นสายเปย์นะคะ มีความเป็นธาตุดินธาตุไฟแหละ ธาตุน้ำด้วย เอาแหละเขาคนนี้นะคะ น่าจะห้าเหรียญนะคะ น่าจะแบบเจอคุณในช่วง timing ที่แบบคุณเพิ่งผ่านอะไรที่แย่ๆมา หรือเขาเพิ่งผ่านอะไรที่แย่ๆมานะคะ แล้วก็เจอกันในช่วงแบบว่าเฮ้ยฉัน move on จากความเจ็บปวดได้ หรือ move on จากเรื่องอะไรได้ เหมือนคุณกำลังแบบ เหมือนก้าวข้ามผ่านเรื่องราวที่ยากลำบากมานะคะ แล้วคุณก็เจอเขาหรือว่าเขาอ่ะมาเจอคุณในช่วง timing นั้นก็ได้นะคะ โอ้โห ดูสิไม่ว่าจะหญิงหรือชาย ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่เขาคนนี้จะใส่ใจ ใส่ใจในเรื่องของความรู้สึก take care ดูแล เอาอกเอาใจเก่งนะคะเออคนนี้เอาอกเอาใจเก่ง แต่อาจจะขี้งอนขี้น้อยใจนิดนึงแต่เป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะ แล้วจะตั้งใจ <laughs> ตั้งใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อ่ะเออความสัมพันธ์ของคุณจะค่อยๆ พัฒนาขยับขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนเข้ากันได้ดีเลยทีเดียวนะคะ อ่ะห้าถ้วยนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณให้ก้าวข้ามผ่านอดีตนะคะ เงยหน้าขึ้นมาตราบใดที่คุณจะรู้ว่าคุณจะเจอเขาตอนไหนก็คือช่วงที่คุณน่ะนึกถึงตัวเองเยอะๆ แล้วคุณก็มองถึงสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ อย่ามองถึงสิ่งที่มันล้มพลาดอะไรไปอย่างเงี้ย คุณต้องมอง เอ้ย สิ่งที่ดีรอคอยคุณอยู่นะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ แค่คุณรู้สึกว่า เอ้ย ฉันมีความหวังใหม่ ฉันรู้สึกว่าฉันจะไม่เจอคนแบบนี้อีกแล้ว อย่าไปคิดถึงในสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการ เออ ประมาณนั้นนะคะ บางคนอาจจะเจอในช่วง timing ที่ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณคนนี้จะเจอเขาในฝันก่อนแหละ เห็นไหมคุณจะเจอเขาในฝัน คุณจะฝันแปลกๆก่อนนะคะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งสัญญาณอะไรบางอย่างมา มีอาจจะเจอกันแบบมีความฝันแปลกๆ หรือว่าเห็นกันเจอกันในฝันแล้วอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมเออ เหมือนรู้จักกันมานานแสนนานเนาะ แล้วเขาคนนี้เขาและคุณน่ะ เป็นเหมือนตามหากันเจอเหมือน เหมือนมาเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายอะนะคะเหมือนละทิ้งบางอย่าง รู้สึกว่าเฮ้ยมันบางทีอะไม่ได้มีอะไรแย่ แต่รู้สึกว่าบางอย่างมันไม่ feel full เอ้ยมันไม่ได้เติมเต็มอะไรเงี้ยเออแล้วคนคนนี้เหมือนจะมาตอบโจทย์เรา เราตอบโจทย์เขาประมาณนั้นนะคะเขาคนนี้บุคลิกบอกไปหมดแล้วนะคะ เป็นทางไกลได้ไหมได้นะคะ เป็นทางไกลได้ แล้วก็มากับความสุขความสมบูรณ์แบบให้คุณได้นะคะ จริงใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ อาจจะเจอจากเพื่อนก็ได้นะคะ เพื่อนหรือว่างานเลี้ยงงานสังสรรค์ได้ timing ไม่บอกนะคะรู้แต่ว่าบุคลิกเป็นอย่างนี้ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ มีอะไรเพิ่มอีกไหมเอา3ใบแล้วกันเนาะอ่ะอู้ CEO ค่ะ คุณ CEO มาแบบต้องบอกว่าตำแหน่งหน้าที่การงานดีมากนะคะ เออ แต่ตอนนี้เหมือนเขาเอาตรงๆ ถ้าคุณยังไม่เจอนะ ตอนนี้เขากำลัง ถ้าไม่คุณก็เขาอะคุณกำลังจบความสัมพันธ์ เขากำลังจบความสัมพันธ์แล้วแบบรอให้ทุกอย่างมันแบบเข้าที่เข้าทางเหมือนคุณจะได้เจอเขา เราจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์เห็นไหมเนี่ย มีอีกหนึ่งใบสุดท้ายนะคะ สี่ถ้วย เกิดความเหงา คุณอาจจะเจอกันช่วงแบบเทศกาลความรักก็ได้นะคะ หรือว่าในช่วงเวลาที่แบบต่างคนต่างโสด เออ ต่างคนต่างโสดหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วแบบมาเจอกันในช่วงเทศกาลความรักแล้วออกไปคนเดียวแล้วเจอกัน หรือว่าเพื่อนชวนไปแล้วได้เจอกันนะคะ โอเคนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ขอให้คุณได้เจอคนที่ใช่คนที่ love นะคะ love love ค่ะ